คุณแม่มาลีครับสวัสดี
จ้า
คุณแม่
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
มาลีมี
คุณแม่
จ้า
กำไลโบราณเนาะ
มาลีสวัสดีค่ะ
จ้า
ครับผม
ปีนั้นเป็นหยังก็แม่ถึงว่าได้ได้กำไลขึ้นมา
อ้ายเพิ่นไปไถนา
ไปไถนา
จ้าเพิ่นก็เลยพ้อ
พ่อพ่อแต่กำไลบ่แม่หรือว่าพ่อ
ในไหในหูไห
โอ้ได้เป็นไหเลย
จ้า
ไหใหญ่บ่แม่
ก็ประมาณก็สิส่ำนี่ล่ะมั้งแต่ก็
มัน มันมันเป็นดินบ่หรือเป็นหยัง
มันมีขี้ดินอยู่ในหูไห
บ่ไหนั่นไหเป็นดินหรือไหอิหยังแม่
เออ บ่ไหเป็นหิน
โอ้
ไหเป็นหินจ้ะ
อืมมันมีหยังแหน่แม่อยู่นั่นที่ที่เจ้าแม่ได้นั่น
มีกระดูก มีกระดูกคนก็ได้จกออกมาก็เป็นกระดูกคนทั้งใต้ก็สิมีกำไลอยู่ใต้ก้นไหใต้ก้นไห
กระดูกคนนี่บ่ เอ้าแล้วแม่บ่รู้จักบ่ว่าตรงหั้นมันมันจะเคยมีจั่งซี้จั่งซี้
ก็บ่รู้
<coughs> คล้ายๆว่ามันจะเป็นของเป็นคนโบราณจั่งซี้เนาะแม่เนาะน่าจะเป็นของคนโบราณเพิ่นเอามาฝังใส่หัวไร่ปลายนาไปจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่น เอออยู่หัวไร่ไปนาก็อยู่หัวนอนหลังบ้าน
อืม อ๋อครับผมบัดนี้อันเราเอาไปไว้ไสล่ะแม่ไห
อยู่นี่ล่ะ
ไหอยู่นี่บ่
โอ้ไหอยู่เรือนอ้ายอยู่ทางในแต่กำไลอันนั้นพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนจกได้เพิ่นเลยเอามาไว้นี่
บัด บัดนี้ได้ได้ไหมานี่เคยเคยฝันบ่ช่วงใหม่ๆเคยฝันบ่แม่
อู้ยแต่กี้ก็ฝันถึกดุคือหยังนี่
โอ
ครับ
้
แม่นครับ
คันแม่นมี เอฟ ซี แต่กี้ก็สิว่าดังไปแล้วมั้ง
ครับ
คนเคยถือมันก็ต้องถือคือเก่าเนาะบ่าวแอมเนาะ
แม่นครับ แม่นครับพ่อเทือง
เพราะว่าของนำแม่ยังมีอยู่เด้
มีครับกำไลโบราณก็มี
ยังมีสิ่งของเพิ่นอยู่เออ
ตอนนี้อยู่ในบ้าน
ก็ถือว่าแม่นี่เนาะอาจจะเป็นลูกหลานของเพิ่นก็ได้
ครับ
แต่ว่าบ่รู้จักเชื้อสายจังซี้เนาะ
เอากำไลมาบ้านร่ำรวยถูกเลขมีโชคต้ลอดครับ
โอ
แต่กี้ถูกตลอดล่ะ
ครับ
แม่น
ถูกมาตลอด
อันว่างวดหนึ่งหันก็ว่าได้หกสิบหั่นว่า
ได้หกศูนย์บัดนี้
มันก็แม่นบ่นั่นตัว
เอฟ ซี เพิ่นก็มาหลายเบาเชียงคานเพิ่นก็มาอันเอฟ
ครับ
ซี อยู่นำบ้านนี่คือน้องเกศลาอีหยังนี่
โอ้มีช่องอยู่บ่ครับอยู่นี่
ครับ
จ้ะ
โอ
เพิ่นก็มาถ่าย้ทำอยู่
น้องเกษรา
ค่ะ
บัดเพิ่นก็มาสอนเนาะแม่ก็ฝันแต่ตอหวดฝันว่าไปพ้อลุงเพิ่นก็ตายไปแล้วเพิ่นนั่งกีกปออยู่ก็เลยถามมาลุงเจ้ากีกปอนั่นเจ้าสิเอาไปขายให้เจ๊เขาให้โลเท่าใดหกสิบแล้วอะ
โอ้หกสิบ
โลหกสิบบัดเลยออกมาผัดศูนย์หก
ครับ
ค่ะ
แม่ก็บ่ได้ซื้อหลายได้ยี่สิบบาทขาดทุน
โอ้ฝันแม่นบ่นั่นเนาะบ่าวแอมเนาะ
บ่ได้เล่นเลขหลายเด้
ครับผม
อืมครับงวดนี้ฝันบ่แม่งวดนี้
งวดนี้ก็ฝันแล้วจักสิเข้าบ่เข้าบ่ฮู้เด้อ
โอ้คนเคยแม่นก็ต้องแม่น
ฝันว่าหลังบ้านนี่มันเป็นทางเก่ากันแท้เก่านี่หลังบ้านหลังนั้นก็เป็นของแม่
โอ้บ้านหลังนี้
จ้ะอันนั้นทางหลังบ้านแต่กี้แต่ก่อนป่าย่อเรือนนี่มันสิเป็นเงินหน้าหมดใดเอาดินมาคูนแล้วก็ยกเรือนอยู่ทางหลังบ้านก็เป็นหลังเรือนของเอื้อย
ครับ
แต่กี้มันเป็นกันแท้เนาะตกไกตกดำหน้าอยู่แถวนั้นล่ะ
อื
บัดนี้ก็ฝันกลางคืนมาฝันว่าได้ย่างกันแท้ไป
ม
เห็นเห็ดเพาะเลี้ยงกันไปบัดนี้วะเห็ดเพาะออกกลางกันแท้บ่เก็บดอกเว้ยย่างไปสุดบัดกลับมาอีก เบิ่งในขอบกันแท้ก็พอเห็ดเพาะเต็มอยู่ เก็บมาใส่มือไผบัดมาแปร แปรใส่เลขลาว ห้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าซื้อห้าศูนย์เจ็ดมันออกหนึ่งห้าเจ็ด
โอ้โห
ครับ
แม่นบ่นั่นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มัน
แม่นเด้
มันออกหนึ่งห้าเจ็ดซื้อศูนย์โอ้ซื้อห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
แม่แปลแปลแปลจั่งใดคือว่าเป็นห้าศูนย์เจ็ด
เฮ็ดกลมๆเนาะก็เป็นศูนย์เอาใส่มือ
ครับ ครับ
มือก็หา
มือก็ห้า
โอ
เฮ็ดก็เจ็ด
ค่ะ
้
บัดนี้ก็เลยว่ามันสิมาออกเลขใหญ่บ่คันว่าเลขใหญ่ก็ต้องซื้ออันนั้นเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขดังเด้บ่าวแอม
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าบัดนี้
อืม
มื้อวันพระใหญ่ก็มาจุดธูปบัดนี้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาถ่ายนี่ล่ะหลานสาวเพิ่นว่าอันนั้นยายเพิ่นว่าเห็นเลขเจ็ดแล้วตัวสุดท้ายให้ยายลุ้นเบิ่งสิเห็นเลขตัวใดเพิ่นว่าเฮามักเลขหกเว้ยว่ะบัดธูปหมดหกอีหลีเจ็ดศูนย์หก
ครับ
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
จ้ะ
ครับ
บัดนี้เลขแปะก็คือห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์หก
เจ็ด
ศูนย์ห้า
ศูนย์เก้า
แม่น
เอาว่าเดียว
หกเก้าเก้าก็หันหัวขึ้นก็เป็นเก่าน่ะ
ครับแม่นแม่นแม่นครับผม
เอา
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นลองเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งบัดหาบ่ถือก็อย่าว่ากัน
ครับผม
อุ๊ยเลขงามเลย
ก็
ครับ
บ่าวแอม
ฝันแบบนี้เนาะ
แม่นครับพ่อเทืองแม่นครับ
แม่แปลเอาแบบนี้เลยที่มือก็หาเนาะ
ครับ
มันลูกกลมๆมนๆเฮ็ดเพาะเอามาใส่มือก็เป็นศูนย์
เจ็ดศูนย์หกนำบ่
ครับ
เจ็ดก็เจ็ด
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าตอนวันวันออกอยู่
เจ็ดศูนย์ห้า
อื
ครับ
ม
ประธานมันลอยออกหวดนี้เฮ็ดจังได
ครับ
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้า
ก็มีส่ำนี้ล่ะความฝัน
โอ้
เจ็ดศูนย์
จำเนี่ย
จ้ะ
หกแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ด
แม่น
นี่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลับหัวนำ
ศูนย์เก้านำเนาะ
กลับหัวนำ
กลับหัวนำครับผมนี่
ครับ
แม่เราเคยแม่นแล้วก็สิแม่นคือเก่าเลยนะบ่าวแอมเนาะ
โอ้ก็ยังว่าซื้อเลข
ครับผมแม่นครับ
หนึ่งหันยังว่าเลขลาวยังเกือบ
ลาวที่หลายจนว่า
ครับ
โอ
ซื้อ้ห้าศูนย์เจ็ดมันออกหนึ่งห้าเจ็ดเนาะ
อืม
บ่คิดว่าศูนย์กับหนึ่งก็อันเดียวกันน่าสิใส่หนึ่งไปเลยสิถึงโตด
ขอเบิ่งแหน่ได้บ่แม่แพงอยู่บ่
ถามพ่อเบิ่งเพิ่นอยู่ทางไหน
นี่บ่อยู่หั่นน่ะอยากเขียนให้
กำไล
พ่อเพิ่นขอเบิ่งแหม
เพราะเป็นบารมี เอฟ ซี นะของโบราณโบราณก็อยากเห็นน่ะเนาะ
ครับผม กำไลโบราณเนาะครับเนาะ
เออก็อยากเห็นของเพิ่นอยากเห็นเบิ่ง
ผู้เพิ่นบ่ทันเห็นให้เพิ่นเบิ่งบ่อยู่นำบอนเอามาให้แหน่อยู่ทหารบูชา
เอา ขอขอเบิ่งแหน่พ่อให้ เอฟซีเพิ่นพอได้อธิษฐานจิตขอโชคขอลาภนำเพิ่นแหน่
เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ บัดหาผูกงวดนี่สามโตเนาะ
ครับแม่น
ครับผม
ค่ะ
เออ
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นขึ้นมาแบบว่าให้โชคให้ลาภอยู่แล้วเนาะบ่าวแอมเนาะ
เออก็บ่มา
ครับ
ก็บ่ได้มาลบหลู่เพิ่นดอกเนาะมา
แม่นครับบ่
ค่ะ
ตามความฝัน
บ่แม่นลบหลู่ครับเพราะความศรัทธา
เออมาตามความฝัน
ครับเพราะความศรัทธาถึงว่าจะ
สาธุครับ
ค่ะ
เห็น
จ้ะ
เนาะบ่าวแอมเนาะมันเป็น
ครับแม่นครับ
อยู่ในหานบูชาเด้อ
ของโบราณโบราณคันเป็นกำไลเป็นสร้อยแขนคือคู่มือเป็นทองโอ้ก็บ่อยากเบิ่งดอก
ผู้เพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นก็ว่าคือบ่ใส่จักสิใส่จั่งใดเนาะคนบ่ถนัดก็บ่กล้าใส่
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เออ
คุณพ่อเพิ่นกำลังไปเอากำไลโบราณมาให้เบิ่งครับ
จ้ะ
แม่น
รอสักครู่นะครับเนาะ
เอาแม่เว้าใหม่แหน่อันที่แรกนั่นตอนแม่ไปไปเห็นนั่นไผไปเห็นแนวใดก่อครับผม
อ้ายเพิ่นเป็นคนไถนาพ่อ
ไปไถนา
เพิ่นเอาขึ้นเนาะอ้ายเพิ่นเอาขึ้นเมื่อเพิ่นก็บอกพ่อเพิ่นว่ามาเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่าพี่ชาย
พี่พี่ชายพี่ชายแม่นั่นไปไถนา
พี่ชายไถนาเพิ่นก็พ้อไห
โอ้
เอาน้ำพอ
พ้อเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ไปพ้อนี่เฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
เพิ่นก็เอาไหขึ้นเมือเรือนเพิ่นก็เอาขี้ดินอีหยังออกเอากระดูกออกใส่กระโปะไว้เพิ่นก็เอิ้นทางนี้เพิ่นก็เอาเสียมลงไปงัดมันก็บ่ขึ้นบัดพ่อนี่ไปจกมันก็ค่อยลอยขึ้นมาถึงสอง้
เป็น โอ
ก็สิได้ขอเพิ่นมาไหวไหก็ให้เพิ่นอยู่พุ่น
อืม ไหนั่นเป็นไหหิน
ไหหิน
โอ้หิน
แต่ปากมันบินหน่อยหนึ่ง
หิน หินคล้ายๆว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่น เขาเจ้าเฮ็ดเอานั่นบ่ครับผม อันใช้เครื่องเจาะเอาจั่งซี้บ่
มันก็เป็นคือไหปลาแดกเฮานี่ล่ะ
อ๋อ นะครับผมเนาะ
ที่น้อยๆกำไร
เพิ่นได้ไหแต่ว่าแม่ได้กำไล เอ้า สิเบิ่งกำไลเด้อครับบัดนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งกำไลกับแม่แล้วเนาะครับผมเนาะ
ครับมาแล้วครับกำไรนี่ครับนี่คุณพ่อเพิ่นเอามาให้ครับนี่เป็น
นี่เด้
เอาละบ่
แบบนี้ครับพ่อเทืองเอาให้แม่เพิ่นจับครับ
จ้ะ
นี่กำไรโบราณครับ
นี่
คุ้มครองเรียกทรัพย์ครับสาธุสาธุครับ
นี่ครับผม สาธุเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
มันเป็นทองสำริด
สาธุสาธุ
เดี๋ยวบ่เที่ยงซูมให้เบิ่งใกล้ๆเด้อครับผม
อืม เป็นทองสำริดนะครับคุณแม่เนาะคู่หนึงครับ
จ้ะ คู่หนึ่ง
อืมครับผมท่านผู้ชม เป็นทองสำริดโอ้เป็นบุญตาเด้อครับท่านผู้ชม เป็นบุญวาสนาพอเที่ยงเนาะโอ้ยสาธุเด้
สาธุสาธุครับ
อ ช่องแห่งบ่บ่วิวบ่ค่อยดีเด้อ
ครับ
อันเจ้าที่เจ้าทางจะเป็น
นี่ล่ะให้ เฮงๆปังๆ
จะเป็นบรรพบุรุษของคุณแม่ แม่สำลีบ้านแม่หยังก็ล่ะฮะ
บ้านน้องฮะ
แม่
บ้าน
บัด
บ่แม่หยังก็
หนองฮะ
แม่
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 มาลี
มาลีครับ
หรือสิเป็นบรรพบุรุษของแม่มาลีก็ตามสร้างขอให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภเด้อให้คลิปปังๆเด้อให้ลูกหลานได้มียอดวิวขึ้นสูงๆเนี่ยเด้อปู่เอ๋ยเจ้า
มาลี
สาธุ
ที่เจ้าทาง
สาธุสาธุสาธุ
ครับผม
เป็นบรรพบุรุษองค์
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่มาลี่ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้าค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่มาลี่เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ แล้วอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ
เ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ